สวัสดีครับ พี่บิ๊กจุฬาติวเตอร์นะครับ วันนี้นะครับพี่มาสอบ TBAT นะครับที่นี่เลยด้านหลังนะครับ ตึกมหิตลาธิเบศรนะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เดี๋ยวพี่จะออกมาเล่าให้ฟังนะครับว่าข้อสอบเนี่ยออกเรื่องอะไรบ้างนะครับ ง่ายหรือยากกว่าที่คิดเอาไว้นะครับ ก็คือตื่นเต้นมากก็ยังไงก็เดี๋ยวลองไปสอบกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวออกมาเล่าให้น้องๆฟังนะครับ น้องๆครับ ตอนเนี้ยพี่สอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วพี่จะบอกว่าการสอบครั้งเนี้ยมันมี 3 วิชาเนาะก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะเนาะแล้วก็ตอนที่เข้าไปในห้องสอบเนี่ยก็เหมือนกับการที่เราแบบนั่งสอบจริง ๆ เลยอะครับก็คือว่าเรียง 1 ต่อ 1 ต่อ 1 ไปเรื่อยๆเลย แถวหนึ่งก็จะมีประมาณแบบ 5 คนอย่างเงี้ยครับแล้วก็เว้นวรรคไปแล้วก็เป็นคนข้างๆเนาะแล้วก็อุปกรณ์ในการสอบอะครับ ทางสนามสอบอะเขาจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือมีปากกา มีดินสอสองแท่ง แล้วก็มียางลบให้ แถมมีนี่ด้วยกบเหลาดินสอให้ด้วย แล้วก็อีกอันนึงสำคัญก็คือมีเครื่องคิดเลขให้ด้วย แต่ว่าเครื่องคิดเลขก็จะเป็นเครื่องคิดเลขแบบไม่ได้เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์อะครับเครื่องคิดเลขแบบพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของกันอะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นฉบับจิ๋วๆเล็กๆ ข้อสอบเนี่ยระยะเวลาในการสอบนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 ชั่วโมงด้วยกันเนาะคือวิชาละ1ชั่วโมงนะครับแล้วน้องก็ต้องเข้าสอบก่อนเวลาสอบจริงอะ30 นาที หรือบางครั้งอาจจะ 15 นาทีโดยประมาณเนี้ยเข้าไปนั่งก่อนแล้วก็ระหว่างที่รอที่จะสอบจริงอ่ะเขาก็จะมีให้เซ็นชื่ออะไรเราก็เซ็นไปตามปกติเนาะหลังจากที่เราแบบว่าตรวจทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่าโอเคเขาฝนมาให้เราแล้วตรงกับชื่อเราจริง ๆ แล้วก็ถึงเวลาสำคัญแล้วก็คือก่อนที่จะสอบอะครับกรรมการเขาก็จะให้เรามาเซ็นชื่ออีกครั้งหนึ่งถูกไหมเพราะว่าเขาต้องมาตรวจหน้าเรากับบัตรประชาชนว่าคนคนเดียวกันหรือเปล่า แน่นอนต้องเตรียมบัตรประชาชนเข้าไปกระเป๋าสตางค์อ่ะสามารถเอาเข้าไปได้ แต่เขาก็จะมีถุงซิปล็อกเอาไว้ให้เนาะแล้วก็เราก็สามารถที่เอาถุงซิปล็อกอันนั้นอะเอาไว้แบบใต้โต๊ะใต้เก้าอี้ได้ แต่งตัวตามระเบียบของโรงเรียนเลยก็ได้ครับ ปลอดภัยสุดก็คือเป็นชุดนักเรียนเลย ประมาณ 15 นาทีไม่เกินนี้ หลังจากที่เริ่มทำข้อสอบแล้วอะกรรมการเขาก็จะแบบไม่เปิดรับแล้วก็คือแบบปิดห้องเลยอะไรเงี้ยเราทำทางฟิสิกส์เคมีมาแล้ว ชีวะอยู่ part สุดท้ายเนี่ยมันเป็นอะไรที่เจอแต่ตัวอักษรทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนอกจากการอ่านเทคยาวๆเทคหนึ่งเลย แบบข้อสอบภาษาอังกฤษเลยอะที่ให้หาอ่านและจับใจความอะข้อสอบก็จะเป็นการวิเคราะห์เยอะมากๆครับ ส่วนแรกครับก็คือเป็น ระบบนิเวศ ประชากร แล้วก็วิวัฒนาการ อันเนี้ยออกประมาณ 3 ข้อไม่เกิน 5 ข้อ ก็สัดส่วนอยู่ที่ประมาณนั่นแหละประมาณ 2-3%ถึง 5%ไม่เกินนี้นะครับ คือเขาจะไล่story มาเลยว่า นักนิเวศวิทยาคนหนึ่งต้องการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของประชากรในพื้นที่ที่แห่งหนึ่งหลังจากเกิดสภาวะน้ำท่วมหรือแผ่นดินไหวอะไรที่รุนแรงต่างๆ ที่มันแบบเกิดขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยกดว่าพบสิ่งมีชีวิตเป็นพวกแพลงก์ตอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามว่าการเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะมันเป็นการส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ แล้วก็เกิดวิวัฒนาการได้ไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งทั้งหมดที่เขาเล่ามาเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์ว่า passage อันเนี้ยครับมันจะมีประมาณ 1-2 ข้อย่อยในการถาม อย่างง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือจะถามว่าเป็นผลกระทบจากคำว่า succession ยังไง part ที่ 2 ก็จะเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต แล้วก็เซลล์ แล้วก็การทำงานของเซลล์ในเนี้ยจะประมาณ 5%มีตั้งแต่ภาพของออร์แกเนลจริงๆอะครับว่าออร์แกเนลนี้คืออะไร แล้วก็จะให้เป็นลักษณะของเซลล์เม็ดเลือดขาว ใช้กระบวนการอะไรในการย่อยเชื้อโรคที่เข้ามา มีในเรื่องของ osmosis diffusion แล้วก็พวกสถานะต่างๆที่เกิดขึ้นอะในสารละลายอะแล้วก็ส่วนที่ 3 อันนี้เยอะที่สุดละครับ เป็นส่วนวิเคราะห์ สังเคราะห์ แล้วก็วิจารณ์ แล้วก็อภิปรายในอันเดียวกันเลย ของระบบร่างกายของมนุษย์เรา ระบบร่างกายมีกี่ระบบอะเป็นเกือบจะ10ใช่ไหมแล้วสิ่งที่เขาให้มาก็คือเขาจะให้วิเคราะห์ในสิ่งที่เขาให้มา ซึ่งสิ่งที่เขาให้มาคือโรคครับ โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบต่างๆ พวกนั้นนะเขาจะให้มาและอธิบายว่าโรคนี้คืออะไร เขาจะให้คำนิยามมานิดนึงว่าเออเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของ การอุดตันของหลอดเลือด แล้วจะส่งผลต่อนู่นนี่นั่น แล้วก็วิธีการรักษาอาจจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้ เพื่อไม่ให้เส้นเลือดมันอุดตันอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็ต้องไปวิเคราะห์ต่อว่าข้อที่เขาให้มาเป็น choice สมมติว่า 1 2 3 เป็นชื่ออาหารแต่ละประเภท แล้วบอกว่าถ้าเป็นคนไข้กลุ่มเนี่ยจะเลือกกินอาหารประเภทอะไรเพื่อหลีกเลี่ยงอะไรเงี้ยครับซึ่งมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะมันจะเป็น choice ที่แบบว่าเลือกยากอยู่เหมือนกันในการที่จะเลือกเมนูอาหารมาแล้วก็มาตอบหรือว่าถ้าไม่ใช่เมนูอาหารก็จะเป็นอาจจะเป็นชื่อสารมาตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับอันเนี้ยคือสิ่งที่ความยากของเรื่องนี้ซึ่งระบบต่างๆของร่างกายอันเนี้ยครับประมาณ 70%ของข้อสอบพี่นั่งอ่านอย่างเงี้ยเป็น paragraph ยาวๆเลยคือมันสามารถออกได้ทั้ง paragraph ใหญ่แล้วก็มีข้อย่อยประมาณ 1-3 ข้อ แล้วด้วยความที่มันต้องวิเคราะห์เนาะมันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแล้วก็ตัวอย่างถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของโรค neuromuscular โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่ะที่แบบว่าระบบประสาทมันไม่ทำงานที่กล้ามเนื้ออะไรเงี้ยหรือตอบสนองไม่ดีอ่ะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นความผิดปกติที่เกิดกับระบบกล้ามเนื้อ โดยเกิดมาจากอะไร แล้วผลที่ได้รับจากโรคเนี่ยคือผลคือข้อไหนน่าจะถูก แล้วก็วิธีการรักษาคืออะไร นี่คือตัวอย่างโจทย์ แล้วก็มีถามง่ายกว่านั้นนี่ครับถามว่าข้อใดคือโรคที่เกิดจากพันธุกรรมเบาหวาน ความดัน หรือโรคที่เป็นแบบเฉพาะอ่ะลองไปเตรียมตัวในเรื่องของโรคที่เกิดจากพันธุกรรมก็ได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นในลักษณะของภาวะของคนไข้ที่เขาบอกว่าโอเคเนี่ยคนไข้คนนี้มาในอาการที่หายใจไม่ออกเข้าในห้องฉุกเฉินอย่างนี้ แล้วเขาก็อธิบายว่าคนไข้อ่ะเจออะไรมาบ้างเนาะแล้วเขาก็บอกมาว่างั้นถ้าอย่างนั้นคุณหมอก็จะแบบไปเช็คค่าคลื่นหัวใจไฟฟ้าก็คือกราฟ ECG อันนั้นนะซึ่งเขาจะให้ peak มา peak PQRST อ่ะอันนั้นนะแล้วเขาจะให้ peak P หรือ Q หรือ R หรือ S หรือ T ก็ได้ที่ผิดปกติไปจากเดิม แล้วเขาก็จะถามว่าความผิดปกติในกราฟที่เราเห็นอันนั้นนะครับเป็นความผิดปกติของการทำงานของระบบหมุนเวียนโลหิตส่วนใด หรือเกิดจาก systolic diastolic หรือว่าเกิดจากการบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจที่ผิดปกติ เลยทำให้กราฟมันผิดปกติไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะหรือมีปัญหาเรื่องลิ้นหัวใจเข้ามาแทรกเลยทำให้อัตราการไหลเวียนของหัวใจอ่ะหรือค่าไฟฟ้าหัวใจมันผิดปกติ อันเนี้ยก็คือไปทวนเรื่องกราฟ EKG มาดีๆ แล้วก็ในเรื่องของ Cellular respiration glycolysis Krebs cycle electron transport chain พวกนั้นน่ะเขาถามตรงๆเลยนะว่ากลูโคส1โมเลกุลจะได้ไพรูเวตกี่โมเลกุลได้คาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ได้ออกซิเจนเท่าไหร่ได้ ATP เท่าไหร่ในขั้นตอนของไกลโคลิซิสอย่างเงี้ยแต่ว่าให้ไปทวนอย่างนี้นะว่าน้ำตาล 1 ตัวกลูโคส1ตัวมันจะเกิดสารประมาณกี่โมเลกุลอันนี้ให้ไปจำมาเลยนะครับยังไงก็ต้องจำเขาจะออกประมาณนี้แล้วก็เรื่องของ negative feedback เรื่องฮอร์โมนอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะพวกการควบคุมสมดุลน้ำสมดุลแร่ธาตุแล้วก็อุณหภูมิแล้วก็เป็นพวกอินซูลินกลูคากอนพวกนั้นนะครับที่มันจะต้องใช้ negative feedback แน่ๆในการที่จะแบบควบคุมการทำงานของฮอร์โมนนะครับอันเนี้ยออกเยอะมากแล้วก็อื่นๆอยากแนะนำให้ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบต่างๆในร่างกายของเรามันมีอะไรบ้างเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันก็มีอย่างเช่น autoimmune system อย่างเงี้ยเป็นโรคที่ทำร้ายภูมิคุ้มกันตัวเองอย่างเงี้ยครับต่อไป part ถัดไปครับจะเป็นการเอาความรู้ไบโอโมเลกุลครับหรือสารชีวโมเลกุลอะมาอธิบายกลไกต่างๆหรือสภาวะต่างๆที่เกิดกับร่างกายของเราอันเนี้ยประมาณ 10% ก็คือที่ออกแน่ๆก็คือการฉีดวัคซีนว่าวัคซีนน่ะมันไปกระตุ้นให้สร้างภูมิคุ้มกันได้ยังไงออกในเรื่องของโครงสร้างของโมเลกุลครับอย่างเช่นโจทย์เขาจะให้โพลีเปปไทด์สายสั้นๆมาซึ่งโพลีเปปไทด์คือส่วนหนึ่งของโปรตีนใช่ไหมเขาก็จะให้โพลีเปปไทด์มาสายสั้นๆแล้วก็ให้เราดูพันธะเปปไทด์แล้วเขาก็จะถามในเรื่องของความเข้าใจของเราอะครับว่ามีพันธะเปปไทด์กี่พันธะแล้วคาดว่าน่าจะมีกรดอะมิโนทั้งหมดกี่ตัวแล้วก็ส่วนถัดไปครับจะเป็นยีนโครโมโซมแล้วก็ โรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของยีนแล้วก็โครโมโซมครับอันนี้ประมาณ 10% อันถัดไปก็จะเป็นข้อสอบฝึกการถอดรหัสพันธุกรรมส่วนอื่นๆก็จะเป็นเล็กน้อยครับเพราะหลักๆเนี่ยมันจะมีประมาณ5ข้อตรงนี้แหละแล้วก็เหมือนเดิมครับก็คืออยากให้ทุกคน เหลือเวลานิดนึงในการที่จะดูข้อสอบให้ครบทุกข้อเนาะเพราะว่ามันเป็นชีวะเนาะแล้วมันโจทย์ข้อนึงมันยาวครับแล้วโจทย์ข้อนึงสามารถถามได้หลายข้อด้วยน้องๆที่สนใจนะครับที่จะเตรียมตัวสอบ TBAT นะครับทั้ง3วิชาเลยฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับทางสถาบันจุฬาติวเตอร์ของเราเนี่ยสอนทั้ง3วิชาเลยใน TBAT นะครับโดยมีให้เลือกนะครับก็คือเป็นการเรียนตัวต่อตัวนะครับสอนสดแล้วก็หรือว่าจะเรียนออนไลน์ก็ได้นะครับแต่เป็นการสอนสดเหมือนกันเนาะแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นคอร์สวิดีโอนะครับซึ่งมีทั้ง3วิชาเหมือนกันแล้วก็เป็นคุณครูที่จบนะครับการศึกษาระดับปริญญาโทขึ้นไปนะครับในสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะครับมีความเชี่ยวชาญทางด้าน TBAT โดยตรงด้วยแล้วก็ใน part ที่เป็น biology นะครับก็จะเป็นพี่นะครับที่สอนในคอร์สวิดีโอด้วยนะครับยังไงก็สามารถที่จะทักมาสอบถามแอดมินนะครับเรื่องรายละเอียดต่างๆเนาะแล้วก็ถ้าสนใจก็สามารถที่ทักมาที่บ้านเขียวนะครับ @chulaTutor นะครับ